มาบุกสวนเงาะนะคะนี่ ตอนนี้นะคะ ช่องสาวน้อยเมืองสว่างค่ะ พาหลานๆนะคะ เด็กชายเพิร์ดกับเด็กชายพอด มาเที่ยวสวนเงาะนี่ค่ะ สวนแม่ยุ้ย สวนเงาะ อยู่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายค่ะ ผู้ใดสิมาเที่ยวปีละเทื่อเด้อเพิ่นเปิด ขี่รถอีแต๊กพร้อม
ครับ ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล พาพี่น้องมาเที่ยวการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่อำเภอสังคมครับ เป็นสวนเงาะที่กำลังสูงสวยงามมากๆเลยครับ ก่อนไปก็ต้องซื้อตั๋วเด็กคนละ 30 บาท ผู้ใหญ่ 60 บาทครับ นั่งรถอีแต๊กครับ ตอนนี้หลานๆขึ้นรถอีแต๊กแล้วครับ ครับ เด็กชายพอด เด็กชายเพิร์ดครับ ครับ ตอนนี้ก่อนสิไปก็นั่งรถอีแต๊กไป ประมาณจากจุดซื้อตั๋วไปประมาณ 2 กิโลครับ สาวน้อยเมืองสว่าง นี่ครับ การไปกะทางสะดวกครับ มีรถอีแต๊กพาพี่น้องมาเที่ยวชมสองข้างทาง ก่อนจะไปถึงสวนเงาะ จะมีบรรยากาศสวยๆครับ ทางซ้ายมือนี่ก็จะเป็นการทำนา กำลังไถนา กำลังหว่านข้าวครับพี่น้อง ทางบนนี่ก็เป็นภูเขา บรรยากาศสวยงามครับ สองข้างทางเป็นทางคอนกรีตครับ รถไปมาสวนกันได้สบาย นี่ครับ นักท่องเที่ยวกำลังมา เฮากำลังไปบัดนี้ ครับ คือเพิ่นก็ขากลับมา เฮาก็ไปบัดนี้ คือมาฮอดแล้วครับ ประมาณ 2 กิโลฮอดแล้วครับ นี่คือสวนทุเรียนครับ เบิ่ง ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งสวนทุเรียนไปพร้อมครับ ลงจากรถอีแต๊กครับ สาวน้อยเมืองสว่าง
มาถึงแล้วค่ะ มาฮอดแล้วสวนเงาะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ระวังรถ
เขาชอบสวนรถ
เรามาถึง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวน้อยเมืองสว่างนะคะ กับช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนลค่ะ มื้อนี้มาบุกสวนเงาะนะคะ นี่สวนเงาะแม่ยุ้ย ที่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย พู้นพวกเนี้ยพู้นนะ เขาเจ้าปีนขึ้น คุณแม่หลาย แดงแฮง พาหลานมาพร้อม ระวังมด ระวังอันนี้ ระวังหัว ระวังหัว เอาไหม ถ้าไม่เอาก็ให้กับพี่เขา
ข้างบนก็มี นักท่องเที่ยวขึ้นครับพี่น้อง เพิ่นขึ้นเก็บเอาแบบสดๆ ไปฝากต้อนผู้อยู่ทางบ้านว่าซั่น
โอเคค่ะ พาลุยสวนเงาะกินให้จุใจเลย จ่ายแค่คนละ 60 บาทค่ะ เราจะกินให้อิ่มกินไม่อั้น เด็กๆนี่สองคน 60 บาท ตกคนละ 30 บาท ไป สิพาไปลุยเก็บเงาะกัน โอ้ย ต้นนี้เอาซ้ำนี่ก่อน เดี๋ยวจะไปกินต้นไม้ต่อ
น้องเพิร์ดขึ้นแล้วครับ กำลังขึ้นต้น
ระวังแมงบ้องด้วยนะ
เงาะ เพื่อเก็บ เพิร์ด ผลไม้หรือว่าผลเงาะสุกๆ
ไม่มีหรอก ไม่มี ไม่มี
ไม่มี ไป ได้แล้วลงมาดูน้องตัวเล็กๆก็ยังมาเลยเห็นไหมน่ะ
เป็นตาสะออนอีหลี
นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ
แรงๆ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวน้อยเมืองสว่างนะคะ กับช่องจำลองลิ้นเงินชาแนลค่ะ มื้อนี้มาบุกสวนเงาะนะคะ นี่สวนเงาะแม่ยุ้ย ที่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย พูนพวกเนี้ยพวกนั้นเขาเจ้าปีน คุณแม่หลาย แดงแห้ง พาหลานมาบอก ระวังมด ระวังอันนี้ ระวังหัว ระวังหัว
ครับ บรรยากาศที่สวนเงาะคุณแม่ยุ้ยที่อำเภอสังคมครับ สุดยอดของ เก็บกันสดๆ กินกันสดๆ ครับพี่น้อง
โอเคค่ะ พาลุยสวนเงาะ
ผู้ใดเก็บได้มาก็โชว์ครับ
จ่ายแค่คนละ 60 บาทค่ะ เราจะกินให้อิ่มกินไม่อั้น เด็กๆนี่สองคน 60 บาท ตกคนละ 30 บาท ไป สิพาไปลุยเก็บเงาะกัน
ครับ เก็บ อ้าวนะ สนุกสนานกันเต็มที่ครับ เก็บกัน
โอ้โห นั่น
สาวน้อยมันก็จะไลฟ์สด แต่มันงามหลายพี่น้อง เฮาก็ถ่ายบรรยากาศข้างบนแน่ ข้างล่างแน่เนาะ ไฮไลท์ไปที่ โฟกัสไปที่หลานทั้งสองครับ
ชอบไหมพอด ชอบไหม เก็บเงาะชอบไหม
เงาะเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย บ่สูงเด้
เต็มเลยเนี่ย
หลานกำลังเต้นเอาอยู่พุ่น
ช่องจำลองลิ้นเงินชาแนล
นี่คือบรรยากาศที่เก็บลงมาไว้ครับ เจ้าของสวนมันก็เก็บลงมาไว้ก็มี ผู้อยาก บ่อยากกินก็เก็บเอาอยู่ตรงที่เจ้าของสวนเพิ่นเก็บไว้ก็ได้ครับพี่น้อง กิโลหนึ่ง 50 บาท นี่คือเงาะสวนแม่ยุ้ย
เลี้ยงเงาะแบบบุฟเฟ่ต์
ครับ นักท่องเที่ยวก็ นักท่องเที่ยวโซนเอาล่ะพี่น้อง เพื่อไปสั่งตะสั่ง กินให้อิ่มเต็มที่ซะก่อนคนละ
นี่ มีคนขึ้นให้ด้วยนี่
กินหมดจักคนละกิโลซะก่อนยังไปสั่ง
เพิดดู นี่ลงมาแล้วนี่ใกล้จะถึงแล้วเนี่ย
ครับกินลงท้องเพิ่นบ่ได้ว่าเด้พี่น้อง
ร้อน โอ้
แต่ว่าเดี๋ยวกลับเมียบ้านต้องไปสั่งซะก่อน
โห อย่างสนุกเลยเหยียบระวังอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
ครับ นี่คือ เสื้อเขียวๆนี่คือแม่ยุ้ย
อันนี้ถ่าย
จ้า
ครับ
รูปใช่ไหม
วิดีโอเลย
เจ้าของสวนคนสวยครับใจดี
โอ้ ขออนุญาตนะคะ
จ้าจ้าเอา
เก็บของกันเป้า
ตามสบาย
สาวน้อยเพิ่นก็อยากสัมภาษณ์จักหน่อยซะเลย
ขออนุญาต action สวัสดีค่ะ คุณแม
จ้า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 
่ สาวในเมืองสว่างนะคะช่อง
จ้า
YouTube
จ้า
สาวในเมืองสว่าง แล้วก็ช่องจำลองลิ้นเงินชาแนล
จ้า จ้า
อันนี้เบิ่งจากข่าวของจังหวัดหนองคาย
จ้าจ้า
ว่าสวนแม่ยุ้ยค่ะ
จ้า
เปิดให้มากินมาเที่ยวมาชม
จ้า
แบบบุฟเฟ่ต์ว่าสัตว์
จ้าจ้าโอเค
จ้ะ คือเก่งแท้คุณแม่ยุ้ยเป็นเจ้าของสวนนะคะ
จ้าจ้าเจ้าของสวนนะตัวจริงจ้าไม่ใช่ตัวปลอมนะคะ
ตัวจริงนะคะตัวจริง
ตัวจริงอันเสียงจริงค่ะ
เก่งมากเลยแข็งแรงดูแลเงาะทุเรียนจักไร
จ้าจ้า จ้า จ้า ไอ้ผู้เลี้ยงกับงอนน่ะหาอะไรจ้ะ
อะไร
จ้าจ้า
ขายได้ปีละจักล้าน
ว่าอย่าว่าล้านเถอะ ประมาณแสนสองแสนนี่แหละกับซื้อปุ๋ยซื้ออันนั้นใส่สินะบำรุงอยู่นี่แหละจ้ะ
โอ้ อ๋อค่ะ แต่ว่าได้ผลดี
จ้ะ
เหมือนอยู่ภาคตะวันออกเลย
ถ้า จ้ะถ้าผลดีก็ได้ผลดีจ้ะถ้าผลไม่ดีตามปกติก็ไม่ได้จ้ะ
จ้ะ อ๋อค่ะ ทำนี่ก็ happy แล้วได้นี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะ
happy มีความสุขแล้วหมู่พวกกับ
จ้ะ จ้ะ
คนมาเที่ยว
จ้ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ นี่มาซื้อถึงสวนเดี๋ยวจะซื้อไปเป็น10
จ้ะจ้ะ จ้ะ
กิโลเลย
จ้าไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไปฝากพี่น้องเอาไปฝากแฟนคลับนะคะ
จ้า จ้าจ้าฝากให้ครับนะจ้า
ขอบคุณค่ะคุณแม่จ้ะเอาสู้ๆต่อไปนะคะ
จ้าจ้า จ้าจ้าสู้ๆจ้าจ้า
โอเค
ครับนี่คือแม่ยุ้ยเจ้าของสวนครับ ใส่เสื้อเขียว
โอ้
ใส่หมวกเลยครับคือคุณแม่ยุ้ยเจ้าของสวน
เจ้าของสวนบ่ทันได้เฒ่าตัวนี้
เงาะ
ยังสวยยังน่ารัก
จักหน่อยก็สิเอาทุเรียนออกมาขายครับ
คักได้นี่
อืม
ต้นทุเรียนกำลังเป็นลูกของเพิ่นก็ได้
เริ่มร้อนแล้วเหรอลูก ดูดู
ครับหลังจากสัมภาษณ์แล้วสาวน้อยก็ซื้อเอา
ได้แล้วมังจะเหมาสวน10 โล
เอา10กิโลครับ 500บาทเลย
เอาไปฝากเลย
<laughs> เงาะมันแซ่บหลายพี่น้อง
กินได้ เดี๋ยวค่อยไปเอาถุงใหม่
ซื้อไว้ก็เอามาไว้ข้างทางเพื่อ
รอรถกลับบ้านบัดนี้ได้บังเงาะละ
รอรถ
อ๋อร้อนมาก
อีแต๊กมารับกลับไปที่
เอารวมใส่กันไหมล่ะ ตามเลยนะจ้า
จุดรับ จุดที่แรกนะว่าซั่นเถาะอันนี้
จ้างไปค่ะหมอลำก่อนประยุกต์จำลองเล่นงานชาแนล
ก็มีนักท่องเที่ยว นั่งกินให้อิ่มหนำสำราญไปเลยครับพี่น้อง
ก่อนมีแค้น
เพิ่นเอาลงมาไว้
แม่นบ่
กิโลละ
อยู่บ้านไหนไปล่ำหลายบ้านหลายเมืองอยู่เด้
50 บาทผู้ใดอยากได้ก็เอาอยู่ตรงนี้เลยก็ได้หรือสิไปคืนเอาก็แล้วแต่
ครับ
ผู้ลางคน ครับ เจ้าของสวนเพิ่นก็ใจ
เข้าไปเบิ้ง
เราซ่องอยู่หมอลำค่ะเนาะ
เก็บมาวางไว้กองไว้
เข้าไปเบิ้งในช่อง
เพื่อให้พี่น้อง
YouTube ค่ะ
ยูทูบ
ได้กิน
มีศิลปินหมอลำซิ่งน้องนางหางเครื่องแดนเซอร์อะไรครบอยู่จ้ะ
อยากกินก็กินลงไปอยากกลับซื้อเอา กิโลละ 50 บาทครับ กินลงไป คนหนึ่ง
ทีมรุ่นลูกหลาน
ค่าเข้ามาสวนค่าเข้ามาชิมสวนเพิ่นนี่ คนละ 60 บาทครับ กินให้เต็มที่มันกินหมด2 กิโลก็บ่ว่า แต่ว่าคันสิซื้อกลับคันสิเอากลับต้องซื้อ ใส่ถุงกลับบ้านเนาะ นี่คือบรรยากาศ บริเวณสวนคุณแม่ยุ้ย ที่อำเภอ สังคมจังหวัดหนองคายครับเป็นสวนเงาะใหญ่ประมาณเนื้อที่ประมาณ500เป็น5ไร่ครับบ่แม่น500ไร่เด้5ไร่ครับแล้วก็มีทุเรียนอยู่ในนี้พร้อมครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสวนทุเรียนเนาะ ทุเรียนเพิ่นกำลังออกดอกกำลังออกลูกใหญ่แล้วครับ อันนี้ก็ กินอิ่มแล้วก็ย่างเลาะ
พูดนะ
หาชม
เริ่มยุ่งด่า
ต้นทุเรียนครับ
ทอดมัน
แฝด
ดูทุเรียน
เพิดพอด มาฮอดต้นทุเรียนแล้วครับเบิ่งดู
ต่อไป
อย่าจับแรงนะเพิร์ดมันจะบาด
โอ้ยทุเรียนพี่น้องเอ้ย ต้นก็บ่ทันได้ใหญ่ดอกแต่ว่า เป็นลูกปีที่สองว่าซั่นถามเพิ่น
อันนี้คือทุเรียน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  มันมีหนามได้แค่จับ ยังไม่สุก
อันไหนสุกแล้วอ่ะ
ไม่รู้ต้องถามเจ้าของสวนเราแค่มาดูเฉยๆกลัวมดกัดเพิร์ดพอด
ดู
ไม่มีกัดเลย
ครับ
ตอนนี้นะคะช่องสาวในเมืองสว่างค่ะ พาหลานๆนะคะ เด็กชายเพิร์ดกับเด็กชายพอด มาเที่ยวสวนเงาะนี่ค่ะ สวนแม่ยุ้ยสวนเงาะ อยู่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายค่ะ ผู้ใดสิมาเที่ยวปีละเทื่อเด้อเพิ่นเปิด ขี่รถอีแตกพร้อม กินแบบบุฟเฟ่ต์อิ่มไม่อั้นกินนานๆก็ได้ นี่เบอร์โทร โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
วังหันไปสัมภาษณ์ใน
สัมภาษณ์อัน
คุณย่ายุ้ยแล้วบัดนี้มาสามีบัดนี้นี่ครับพี่น้องสามีของย่ายุ้ย
สามีคุณยายยุ้ยซื้อหยังค่ะ
มานายอุทัย
นายอุทัย
นายอุทัย
ปัญญา
หยังเกาะ
นนทปัญญา
นนทปัญญานี่ครับ
เจ้าของสวนเงาะ
อืม
สวนแม่ยุ้ย
อืม
แต่ว่าผู้นี้เจ้าของตัวจริง
แต่นั่นแหละจริงแล้วได้ออก
<laughs>
ไม่ได้สนใจนะ
บ่
ครับ
เป็นไงมวนบ่
นี่คือเจ้าของสวนตัวจริงครับ
เฮ็ด
เห็นคนมากสิเฮ็ด
คุณพ่ออุทัยเป็นสามีของคุณแม่ยุ้ย
มา
เฮ็ดมาจากปีแล้ว
เฮ็ดอันเปิดบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวมันมาได้2 ปีนี่นึง
โอ้
บอกว่าดีใจ
สาวในเมืองสว่าง
ทุเรียนเนี่ยครับผมไปเบิ่งต้นทุเรียนแล้ว
ของเพิ่น
ไอ้เทศจักปีครับทุเรียนมันจังได้
เอาทุเรียนออก
จังได้หน่วยขนาดนั้น
ว่า
มันได้เป็นปีที่สองนี่ล่ะ
ครับทุเรียน
ป้าคือต้นใหญ่แท้
ปีที่สองแล้วครับปีนี้
ไงธรรมศาสตร์บ่ได้อัน
ลูกกำลังสมบูรณ์
ได้บำรุงได้เพชรปุ๋ยคักแน่บ่
บ่ได้วางสาร
หมายถึงว่าปีที่สองนี่ออกลูกปีที่สองมันบ่ครับผม
เออ
ป้าพันธุ์ยังค่ะ
มันหมอนทอง
โอ้ทุเรียนพันธุ์หมอนทอง
แม่น
แสดงว่าดินดีเนาะแล้วก็ธรรมชาติมันให้
พระเจ้าอยากให้เป็นไว้พระเจ้าก็ใช้สารเร่งแล้วเนาะ
ผู้ปลูกมีบุญพร้อมเด้นี่ มันจะใหญ่ปานนั้นนะ
ปลูกไป ธรรมชาตินี่ตะกี้บ่ใช้สนใจเลย
ดิ โอ้เหลียวเบิ่งว่ามันหา
มันสิใหญ่วัง3 ปีขึ้นไป4 ปีขึ้นไปสิผมจักรถบัดนี้ วัง2-3 ปีถึงสิลั่ง
อืม
เออ มันสิบ่ทันใหญ่ดอก2 ปี3 ปี
ค่ะติ
แต่ว่าขันมันสัตว์แล้วมันสัตว์ของมันเอง
เออคัน5 ปี6 ปีโอ้ยสัตว์รถบัดนี้จักรถใหญ่รถ เรียน
ระวังแมง
คันเพี้ยนได้วัง4 ปี5 ปี
อะไรอันนี้เด็กน้อยเงาะป่าได้นี่
คือคุณพ่ออุทัย
นี่เพิ่นว่าเพิ่นมาจากป่า
แฟนหรือว่าสามีของคุณแม่ยุ้ยเจ้าของสวน
นี่หน่วย น้อยๆมันบ่มันด้านใหญ่เนาะ
ตัวจริงครับ
แล้ว
นี่ก็นักท่องเที่ยวพาลูกพาหลานพาญาติพี่น้องมาเที่ยวสวนเงาะ
ป่า
เอาหมากเงาะ เป็นพ่วงเป็นปุ่มเป็นพ่วงไปฝากญาติพี่น้องทั้งบ้าน
กินเบิดพอกิโลไปละนั่น
วันนี้กัน กินอิ่มน้ำสำราญแล้วก็กลับคนต่อไป
ตอนนี้นะคะ กินอิ่มแล้วค่ะเงาะบุฟเฟ่ต์รถก็มาแล้ว จะเดินทางกลับได้ค่ะบ้านนี้ เอามาเงาะไปฝากหนึ่งถุงใหญ่เลย
ครับ
อ้าว
สาวน้อยก็ได้เงาะ10 กิโลใส่รถอีแต๊กเพื่อเดินทางกลับครับ อันนี้คือสวนเงาะที่อำเภอสังคม
ไหลออกนะ
ว่าสวนแม่ยุ้ยอำเภอสังคม ครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะช่องสาวในเมืองสว่างค่ะพาหลานๆนะคะ เด็กชายเพิร์ดกับเด็กชายพอด มาเที่ยวสวนเงาะนี่ค่ะ สวนแม่ยุ้ยสวนเงาะอยู่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายค่ะผู้ใดสิมาเที่ยวปีละเทือเด้อเพิ่นเปิด ขี่รถอีแตกพร้อม กินแบบบุฟเฟ่ต์อิ่มไม่อั้นกินนานๆก็ได้ นี่เบอร์โทร โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ในอยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ มื้อนี้นะคะ ผ้ากาแฟ 9D Coffee Plus ค่ะ 33 in 1 มาเที่ยวที่ภูผาม่านค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมา ดื่มกาแฟ 9D หนึ่งแก้ว สุขภาพดีไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน ถึงจะเป็นเบาหวานเป็นความดันค่ะ ดื่มได้นะคะ ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล หอมนัวอร่อยค่ะ